สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับผม วันนี้พามาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดสุโขทัยครับ เดี๋ยวลงไปชมครับว่าข้างล่างจะเป็นยังไง มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ บรรยากาศ ร่มรื่นดีครับ เดี๋ยวไปชมข้างในครับ มีงานปั่นจักรยานด้วยครับผม วันที่เก้าสิงหานี้ สมัครยังทันครับ
ตัวมา
นี่ครับ ก่อนเข้าก็จะมีซื้อบัตร ผู้ใหญ่ยี่สิบถ้าเป็นคนไทยครับ อืมยี่สิบบาท สองคนครับ แล้วก็มีเด็ก จอมซนหนึ่งคนครับ ฟรีเข้าฟรี นะครับ เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศด้านในได้แล้วครับ ไป เดินไปเลย นี้ก็ยังมีเมฆครึ้มๆอยู่ครับ ไม่ถึงกับฟ้าสว่าง อากาศร้อนๆครับ มีจักรยานให้เช่า มีบริการ รถตุ๊กๆพาเที่ยว ถ้าไม่อยากเดินครับ แต่วันนี้พามาเดินครับผม
เดินดีๆครับ
เมื่อวานฝนตก ทางเดินก็จะมี น้ำขังเป็นแอ่งๆครับ โดยรวมก็ถือว่า ร่มรื่นครับ มีต้นไม้เยอะ เคยมาครั้งหนึ่งครับ ตอนที่ฮิวโก้ยังไม่เกิดเลยตอนนั้น ฮิวโก้ยังอยู่ในท้องอยู่เลยครับ เป็นไรอ่ะ ไม่ใส่อ่ะ
รองเท้าค่ะไม่ใส่อะลูก ใส่รองเท้าครับปะ เปียกเหรอ ใส่ได้ปะ ปะ
เล่าประวัติดิ
เมืองเก่าคือ เมืองหลวงที่แรกของประเทศไทยนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ที่สถานแห่งนี้นะคะ งานลอยกระทงเราจะจัด ใหญ่โตมากและสวยมากเลยค่ะ จะจัดภายในอุทยานเลยนะคะ จะมี ของขาย ทางเข้านะคะที่เราเข้ามานะคะ จะเจอ วัด แรก ที่เจอนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ หลายปีแล้วนะคะ ภายในจะค่อนข้างร่มรื่น นะคะสองพ่อลูก มาเที่ยวเมืองเก่า ข้างหน้าที่เห็นนะคะเป็นลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะเดี๋ยวเราจะไป สักการะพ่อขุนรามคำแหงกันค่ะ
ครับ เดี๋ยวพาไปไหว้พ่อขุนครับ เป็นสถานที่กว้างใหญ่ครับ กว้างใหญ่มากครับ หลายพันไร่ มีต้นตาลครับ ต้นตาลเยอะแยะมากมาย ตอนผมมาครั้งแรก โลโก้ยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลยครับ ตอนนี้ <laughs> โตแล้วครับ สองขวบแล้ว ใครจะมาท่องเที่ยวก็เชิญนะครับ ตอนนี้เปิดแล้ว หลังจากโควิด ถ้าจะดีก็เตรียมหน้ากากผ้ามาด้วยครับ หน้าหนาวก็บรรยากาศดีครับ ใครที่กำลังมองแผนการท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวไว้ก็ ใส่เข้ามาในแผนเลยนะครับ ถ้าใครจะขึ้นเหนือ สวยงามครับ ครับ เดี๋ยวขอไปสักการะพ่อขุนก่อนนะครับ